วิธีการปิดใช้งาน mode การช่วยเหลือพิเศษ Accessibility บนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนยี่ห้อ vivo เพื่อเข้าใช้งาน app mobile banking แต่ละธนาคารให้ปลอดภัย เพื่อป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาแฮ็กข้อมูล สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมใหม่ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมาย จากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาแนะนำวิธีการปิดใช้งานฟังก์ชัน mode การช่วยเหลือพิเศษ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนยี่ห้อ vivo นะครับ เพื่อเข้าใช้งาน app mobile banking แต่ละธนาคารให้ปลอดภัยนะครับ ป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาแฮ็กข้อมูลของเรานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าฟังก์ชัน mode การช่วยเหลือพิเศษมันคืออะไร mode การช่วยเหลือพิเศษ accessibility service เอาไว้สำหรับผู้พิการนะครับ เมื่อเราเปิดฟังก์ชัน mode การช่วยเหลือพิเศษ เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดใช้งาน app mobile banking แต่ละธนาคารได้นะครับ เพราะว่าธนาคารมีการป้องกันเอาไว้ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ เข้ามาแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์ของเรานะครับ อาทิเช่น มิจฉาชีพอาจจะใช้แอปรีโมทคอนโทรลนะครับ เพื่อเอามาควบคุมโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะครับ การตั้งค่าปิดฟังก์ชัน mode การช่วยเหลือพิเศษ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนแต่ละยี่ห้อนะครับ เมนูมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่มันก็จะคล้ายๆกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะขอยกตัวอย่างปิดใช้งานฟังก์ชัน mode การช่วยเหลือพิเศษ โทรศัพท์ยี่ห้อ vivo นะครับ บางรุ่นเมนูมันก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ แต่ในการปิดฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกันนะครับหนึ่งนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าทางลัดและการเข้าถึง สอง เลือกการเข้าถึง สาม ปิดการใช้งานทั้งหมดโดยเลือกทีละรายการนะครับ จนครบเมนูมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามรุ่นนะครับ เมนูมันจะคล้ายๆกันไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราปิดฟังก์ชัน mode การช่วยเหลือพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถเปิดใช้งาน app mobile banking แต่ละธนาคารได้อย่างปลอดภัยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อชมคลิปใหม่ๆ ที่มีสาระประโยชน์มากมายจากช่อง Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ